วัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะวันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถที่หนูเล็กจะนำมารีวิวให้คุณลูกค้ารับชมกันนะคะ นี่เป็นคันนี้เลยค่ะ เจ้านิสสันนาวาร่านะคะ ตัว Black Edition คันนี้บอกเลยว่าสีดำดำดุๆแบบนี้ราคาดีมาก เลขไมล์น้องๆป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว 2.4e นะคะ เป็นเกียร์ manual เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 12,000 เท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อหาหนูเล็กเลยค่ะ เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้นะคะ add ไลน์ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะสำหรับคันนี้นะคะนิสสันนาวาร่าบอกเลยว่าโฉมหน้าเขาเนี่ยโอ้โหดูเท่ดุดันดูหล่อมากๆเลยนะ ดวงไฟได้เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ daytime แบบนี้ไปด้วยนะเรียงกันสวยๆเลยนะ นะคะได้ไฟตัดหมอกด้านล่างนี้ไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเลขทะเบียนของเขาคือ3ทอพุเท่านะคะทอทหาร 3647 นะ สวยงามหล่อเท่มากๆดูดุดันนะคะ ซุ้มล้อก็เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเป็นดำด้านๆแบบนี้นะคะ รัวล้อแม็กนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานน็อต6รูนะคะ จากนิสสันเลยเป็นรหัส
ยางของเขานะ
255/60R18 นั่นเองนะคะ ตัวโช้คซุ้มล้อใดๆก็คือใหม่มากๆเลยนะ โอ้โห ลูกค้าอาจจะเห็นกันในกล้องนะคะ น่าจะชัดเจนแหละนะสำหรับคันนี้นะคะ น้องๆป้ายแดงเลย ตัว Black Edition นะคะ เขาก็จะมีการติดสติกเกอร์ลวดลายตัวรุ่นของเขาไปค่ะ คันนี้เป็น King Cab นะลูกค้าจ๋านะ ตัวกระจกนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีการแต่งลายสีส้มแบบนี้มานะคะ พาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างกระจก ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวราวบันไดนะ สีดำก็มีการตกแต่งเป็นลายสีส้มแบบนี้ให้ด้วยนะคะ 2.5 DDTI ตัวสติกเกอร์ของเขาเท่ๆเลยนะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สีดำทั้งแถบเลย ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ท้ายกระบะนะคะ โอ้โห กันชนเขานี่คือใหม่มากเลยนะ คันนี้ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตัว E นะคะ มีกล้องหลัง กล้องถอยหลังจากโรงงานมาให้ด้วย สวยงามน่าใช้สุดๆเลย พวกแม็กไลเนอร์นะคะ ลูกค้ายังใหม่ๆ แทบจะไม่เห็นรอยถลอกเลยนะ อาจจะมีพวกฝุ่นผงบ้าง อันนั้นไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานนะคะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบรถมีการทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 อยู่ด้านโน้นนะ ไฟ ด้านท้ายคราวนี้มาเต็มมากๆเลยนะคะ มองเห็นแต่ไกลเลย ลูกค้าไม่ต้องห่วงในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถกันบ้างนะคะ รายละเอียดภายในคันนี้นะข้างนอกสีดำข้างในก็คุมโทนดำทั้งหมดเลยนะคะ ดุดันมากๆเลยนะคันนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดคันนี้เป็นตัว King Cab นะคะ เปิดให้เห็นกันกว้างๆแบบนี้เลย สวยงามน่าใช้มากๆเลยค่ะ รายละเอียดบานประตู part เดิม part เดิมทั้งคันเลยนะ ลูกค้าจ๋านะ ตัวบานประตูเขามีการตกแต่งด้วยหนังนุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีส้ม มีการตกแต่งเป็นตัว metallic แบบนี้นะคะ แล้วก็ ปุ่ม central lock นะคะ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมทั้งอันนะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะ นี่ สวยงามน่าใช้มากลูกค้าท่านใดนะ ชอบขับรถกระบะพลาดไม่ได้เลยค่ะ สายซิ่งสายทำมาหากินวัยรุ่นสร้างตัวก็พลาดไม่ได้เช่นกันนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะปรับเลื่อนเองค่ะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีส้ม ตรงกลางของเบาะเขานะคะ ลักษณะเด่นเลยนะ ก็จะเป็นเบาะผ้าตรงกลางให้ เพิ่มความนุ่มนะคะ ในการนั่งนั่งสบายด้วยนะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ด้านซ้ายควบคุมเป็นในโหมดของเสียงนะคะ ด้านขวาควบคุมเป็นในโหมดของตัวบลูทูธต่างๆนะคะ ตัวพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย3ก้านนะ มีแอร์แบ็กให้ตรงนี้ 1 จุด แล้วก็มีการเดินด้ายเล่นสีด้วย เป็นด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ บริเวณคอนโซลด้านบนเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ เครื่องเล่นนะคะ เล่นเป็นในโหมด FM AM CD MP3 ได้เลยนะ ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ manual นะคะ ปรับได้ 4 ระดับด้วยกัน เกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบ manual เช่นกันค่ะลูกค้า ตัวเกียร์เนี่ยเขามีหุ้มหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ เล่นลวดลาย ช่องสำหรับเก็บแก้วน้ำนะคะ มีมาให้ 2 ช่อง ที่พักมือนะคะ ที่วางแขนนะคะ มีมาให้เลย แล้วก็มือเบรกจะอยู่ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ นี่ลักษณะของกุญแจของเขา ด้านหลัง บริเวณด้านหลังเนี่ยก็หลังคาสูงโปร่งค่ะ ลูกค้านั่งได้สบายๆ แต่ว่าด้านหลังเขาจะไม่มีที่อิงหัวมาให้นะคะ ไม่มีพนักอิงหัวให้เท่านั้นเองนะ แต่ว่าเขามีแอร์นะคะ แยกโซนมาให้ด้านหลังตรงนี้ด้วย ถือว่าก็ยังนั่งได้ยืดขาได้อยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้สบายมากเหมือน 4 ประตูนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดเนี่ย เป็นสายทำมาหากินนะคะขนของใช้งานนะคะ ขับไปที่ไกลๆเนี่ยสบายแน่นอนนะ แล้วก็รายละเอียดในส่วนของตัว หัวน็อตต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าดูจุดเม็ดองเม็ดอาร์อะไรเรียงกันกลมๆเลยนะ คันนี้สีเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาหนูเล็กได้ค่ะ ที่เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิด add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า รายละเอียดคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Nissan Navara Black Edition ตัว King Cab 2.5e นะคะ คันนี้ราคา 495,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 12,000 เท่านั้นเองนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มๆเช่นกันนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือจะโทรเข้ามาเพื่อที่จะนัดวันเวลาเข้ามาดูรถก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะคะ ลูกค้ารบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันไว้จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะ และสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ